เพลงเนี่ย ทำให้ผมได้เพื่อนมากมายและนั่นถือเป็นโอกาสที่ดีครับที่ผมจะได้ถ่ายทอดความรู้สึกดีๆสู่เพื่อนๆของผม
มาจ้ามาออกมาจ้ามากลัวอะไรอีกฮะอยู่คนเดียวอยู่คนเดียว จะตายแล้ว ยอมยอมแต่พอมั่นใจ ตัดเลยตัดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับให้พอสักทีเดี๋ยวมันเปลืองหัวใจ
ผมว่ามันมันมันวนรอบพอดีแต่อย่างถ้าเป็นเรื่องความรู้สึกเนี่ยมันอาจจะเป็น วนมาเป็นสิบปีสิบปีมันก็เกิดความคิดถึงพอดีอะไร
เพราะเธอคือคนแรกที่ฉันให้ความรักและยังปักใจ ไม่คิดมีคนอื่นอยากให้โทรหากันหน่อยโทรหากันหน่อยเพียงสักครั้งนะเธอฝากข้อความให้โทรกลับเธอก็ไม่เคยคิดเข้าใจวุ่นวายรู้หรือเปล่า
ผมจะเสกดอกไม้ดอกนี้ ไปสู่มือทุกๆคน ดอกไม้ถึงมือใครแล้วให้เก็บมันใส่กระเป๋าเอาไว้นะครับ
ฉันแล้วไปจากใจ โทรหากันหน่อย
ดีใจจริงๆนะครับวันนี้ที่ยังสามารถที่จะ ให้ความสุขให้ความสนุกกับเพื่อนๆได้นะครับเต็มที่นะครับแล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนที่น่ารักนะครับ กี่ปีกี่ปีทุกคนก็ยังเหมือนเดิมกับเจมส์นะครับขอบคุณมากๆจริงครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ จะไม่ได้พูดเพราะว่าเป็นสคริปต์หรืออะไรหลอกใดๆทั้งนั้นนะครับความรู้สึกจากใจนะครับผมรักทุกคนผมรักจริงๆนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
เปิดไซเรน love กันตอนชั่วโมงเร่งด่วนเมื่อตอนที่เราไม่มีใครเราสับสนหลงทางให้รัก ช่วยนำทาง Siren Love Siren Love เปิด Siren Love
ผมฝันทุกวันครับว่าผมจะได้มีโอกาสกลับมายืนร้องเพลงแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง ผมฝันว่าผมจะได้มีโอกาสยืนถือไมค์ ร้องเพลงของผม ต่อหน้า แฟนๆทุกคน อีกครั้งหนึ่ง ผมไม่เคยลืมครับ ว่าผมเกิดมาจากที่ไหน และผมก็ไม่เคยลืม เพลงเพลงนี้ครับ กลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงให้รักเธอจะได้ไหม นะเธอจะได้ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงให้รักเธอจะได้ไหม รักเธอตลอดไป ฉันคงไม่อาจทำให้เธอ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอ ฉันจึงขอแค่เพียง เพราะว่าฉัน ไม่อาจเปลี่ยน หัวใจ